ภูมิใจไทยต่างอะไรกับฮุนเซน ออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล กายังไม่ทันกินน้ำ ประกาศจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรี คำถามก็คือมันต่างอะไรกันเหรอ พรรคภูมิใจไทย ขอถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล สาเหตุก็เพราะเพื่อพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยนะครับเขาขอกระทรวงมหาดไทยมาบริหาร เหตุผลที่เอากระทรวงมหาดไทยมาบริหารเพราะอะไรไหมการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆมันไม่คืบหน้า ประชาชนไม่ได้รับการตอบสนอง พรรคเพื่อไทยทนไม่ไหวจึงจำเป็นต้องเอากระทรวงมหาดไทย มาอยู่ใน การบริหารของตนเองเพื่ออะไรเพื่อจะขับเคลื่อนนโยบาย สองปีที่ผ่านมาเสียดายครับ เสียดายและเสียเวลาเสียดายเวลาจริงๆนะที่พรรคภูมิใจไทยร่วมเป็นรัฐบาลอยู่ นโยบายต่างๆของรัฐบาลพยายามจะขับเคลื่อน นะแม้กระทั่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็ถูกขัดขวางโดยพรรคภูมิใจไทย Entertainment Complex ก็ขัดขวางโดยพรรคภูมิใจไทย แม้กระทั่งการปราบปรามยาเสพติด นะนายกรัฐมนตรีพยายามกำชับให้ช่วยให้ร่วมกันปากก็บอกว่า ร่วมแต่ผลที่ออกมาก็เห็นชัดว่ายาเสพติดยังเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะมันต้องอาศัยกระทรวงมหาดไทย และที่ล่าสุดพอพรรคภูมิใจไทยออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไปแล้ว คุณอนุทินออกมาบอกผู้สื่อข่าวบอกว่า ในช่วงที่อยู่กับ พรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับ นะก็หลายนโยบายไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาล ก็เลยต้องขวางอ่ะพูดง่ายๆเอ้าคำถามก็คือว่าแล้วคุณไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับเขาทำไม เสียเวลา ถ้าคุณไม่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่แรกเขาก็เอาพรรคอื่นมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่แรกการ ทำนโยบายการสนองนโยบายของรัฐบาลต่อประชาชนเขาก็จะได้ทำได้ดีประชาชนก็จะได้รับประโยชน์ อันนี้มาพูดแบบออกหน้าออกตาบอกว่าคล้ายๆแบบว่าอะไรนะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจำเป็นต้องร่วมรัฐบาล เอาแล้วคุณไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทำไมล่ะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าโอ้ เสียดายเวลาสองปีที่ผ่านมานะครับ ประชาชนเสียประโยชน์ประชาชนเสียโอกาส และคราวนี้นะ ถ้ายื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันเท่ากับอภิปรายตัวเองนะ เพราะพรรคภูมิใจไทยบริหารพรรคอะไรพรรคกระทรวงและกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษา กระทรวงอุดมศึกษาไอ้กระทรวงใหญ่ๆหลักๆเนี่ย ผมถามว่าบรรดาสี่กระทรวงมีอะไรขับเคลื่อนมั้ง กระทรวงแรงงานเป็นไงเขาก็พยายามพรรคเพื่อไทยบอกค่าแรงมันต้องสี่ร้อยไปถึงไหนล่ะครับ นะกระทรวงมหาดไทยก็พูดอยู่นี่แหละ ยาเสพติดก็ยังเต็มบ้านเต็มเมืองและหลายๆนโยบาย นะกระทรวงศึกษาธิการนี่จบเลยครับ นะเงียบกริบในกระทรวงศึกษาธิการ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขืนเปิดอภิปรายคราวนี้ก็อภิปรายตัวเองนะครับคุณสุรินทร์คลังแสงบอกว่าระวังน่าจะเข้าตัว <laughs> ระวังน่าจะเข้าตัวอภิปรายไม่ไว้วางใจ จริงอยู่ครับแม้ในทางกฎหมายอาจจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ไม่มีปัญหา นะครับแต่ ในความจำเป็นเขาถึงถามบอกว่ามันจำเป็นขนาดไหนนะครับประเทศไทยวันนี้หนึ่งงบประมาณ ยังอยู่ในวาระที่สอง ในว่าพิจารณาของชั้นกรรมาธิการวิสามัญอยู่เลย นะงบประมาณเนี่ย บ้านเมืองวันนี้กัมพูชา ฮุนเซนปล่อยคลิปไปเว้นแต่ละวัน นะกำลังต่อสู้กับ บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ พรรคภูมิใจไทยบอกจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ยนะครับครม.ก็ยังไม่ได้เสนอโปรดเกล้าเลยนะครับทูลเกล้าเลย แล้วคุณจะอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไร หลายคนจะบอกว่าโอ้คุณเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้นฝ่ายค้านก็ยังถือไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นะลาตัวจากรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้าน แต่เท่าที่ทราบยังไม่ได้คุยกับพรรคประชาชนก็เลย และการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจข้ามหน้าข้ามตาพรรคประชาชนก็แล้วครับเขาเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะภูมิใจไทย ใช่ไหมอยู่ในรัฐบาลก็พยายามจะนำไปเป็นรัฐบาลไปเป็นนายก พอไปเป็นฝ่ายค้านก็จะไปแซงหน้าพรรคฝ่ายค้านก็อย่างนั้นแหละครับพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือผู้นำฝ่ายค้าน พรรคภูมิใจไทยนั้นมีสสหกสิบเก้าคน นะครับแต่ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นต้องใช้เสียงหนึ่งในห้า นะถ้าพรรคประชาชนเขาไม่ร่วม ก็ไม่สามารถยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้เอาละนั่นก็เรื่องแล้วแต่พรรคฝ่ายค้าน แต่ที่สนใจคือฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้นกันแน่ นะฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้นกันแน่นะครับออกไปกายยังไม่ทันกินน้ำบอกจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐบาล โอ้ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยนะครับ สมควรแล้วครับที่พรรคเพื่อไทยเอาพรรคภูมิใจไทยออกไป ความจริงเนี่ยเขาบอกก่อนแล้วก่อนที่ยื่นลาออกพรรคภูมิใจไทยรู้จะเห็นรู้ตัวป๊บก็เลยชิงยื่นใบลาออก นะ พร้อมกับคลิปของฮุนเซนได้ที นะครับหรือบางคนเขาเรียกรู้กันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะอันนี้ผมไม่รู้นะอ่าก็เลยตั้งคำถามว่าวันนี้ภูมิใจไทยต่างอะไรกับฮุนเซน นะครับการ เป็นสสนะครับการเป็นพรรคการเมืองนั้นสำคัญต้องคำนึงประโยชน์ของประชาชน อย่าไปชิงโอกาส นะในขณะที่ต้องยอมรับว่าประเทศไทยยังมีหลายฝักหลายฝ่ายณเวลานี้ เราต้องช่วยกันหลอมรวมสู้กับอริราชศัตรูนะครับ หลอมรวมสู้กับสิ่งที่มันเป็น ภัยต่อประเทศไทยอยู่ แต่ไม่ใช่ กรุงศรีอ่ะ กรุงศรีอยุธยา นะคนภายในซัดกันเองไม่สามัคคี กลไกของการตรวจสอบว่ากันไปครับ แต่ผมถามว่าเหตุผลเนี่ยจะยื่นญัตติเขาเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลก็ยังฟอร์มไม่เสร็จแล้วคุณจะอภิปรายใครอภิปรายคุณนะดิครับ <laughs> และพรรคที่น่าถูกอภิปรายมากที่สุดคือกระทรวงที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยทั้งนั้น นะอย่างที่บอกเมื่อกี้ กระทรวงศึกษากระทรวงแรงงาน นะกระทรวงมหาดไทย ใช่ไหมกระทรวงอุดมศึกษาเป็นกระทรวงเงียบทั้งนั้นแหละครับ ถูกไหมฮะหรือท่านผู้ชมคิดว่ายังไงหรือผมพูดผิดไป ครับวันนี้เลยฝากกันครับเป็นฝ่ายค้านก็ไปเป็นฝ่ายค้านอย่าไปเป็นฝ่ายแค้น เมื่อใดไปเป็นฝ่ายแค้น ประชาชนคนไทยไม่ได้ประโยชน์ แต่ถ้าไปเป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบตามกลไกของกฎหมาย นะตามความสมเหตุสมผลไม่เอาความแค้นมาเกี่ยวอันนั้นประเทศชาติและประชาชนจะได้ประโยชน์ ฝากความคิดนี้นะครับไปยังท่านทั้งหลายที่ติดตามดูก็แล้วกันนะครับจะเป็นแฟนคลับของใครไม่ทราบท่านลองวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลดินะครับออกจากพรรคร่วมรัฐบาลกายังไม่ทันกินน้ำประกาศยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่หรือไม่ครับวันนี้จำนงค์ ไชยมงคลครับฝากประเด็นไว้แค่นี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ